ก็ ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับ Rigo hanaTV นะครับก็วันนี้ก็มีอยู่กับเกมTeam Fortress นะครับ ใช่นะครับก็หลายๆคนก็คงจะรู้จัก นะครับก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Team Fortress ให้ดูกันเนี่ย เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ ตายแตกแตก แตก แตก Reloading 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 แอป โอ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  โอพอดีว่ามันจะแหลกๆว้าใครเลยอย่าทำอย่างนี้ นะครับทีมผมก็จะมีScout Heavy Engineer Soldier Engineer นะครับก็เดี๋ยวผมจะเป็น ตัวอื่นดีกว่านะ อย่างเช่น Demoman หรือว่า Spy นะ Spy เล่นไม่ค่อยจะเกิดเท่าไหร่นะ พูดจริงๆเลยนะ Spy เล่นไม่ค่อยเกิดนะ แล้วก็ไปเล่นสายลูกซองสายแทงด้วย เยอะอุ้ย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  โอ้ shit แย่แล้ว กระบอนกระบอนกระบอน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวอื่นเนี่ย ผมจะเป็น ตัวนี้ โอเคนะ ก็อันนี้ไม่ใช่โหมด <coughs> ไม่ใช่โหมดธรรมดานะอันนี้เป็นโหมดเล่นกับหุ่นยนต์นะ ก็สามารถบวกอะไรได้นะก็ บวก กระสุน โอเคผมบวกอันเดียวพอ แค่ผมก็ชอบเล่น Demoman กับ Engineer นะครับแล้วก็ Sniper รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ก็ ฮะ โอ้ shit what the นะครับผมชอบ ตรงที่มันสามารถตุ้มแล้วก็เด้งขึ้นไปได้เนี่ย แต่ผมไม่เด้งดีกว่า โอเคเนี่ย Demoman นี่ผมชอบตรงไหนก็ ตรงนี้นะ อุ๊ย เสียเลือดฟรีครับพระเจ้า ยังฮิวได้อยู่ นะครับก็ชอบตรงที่มันมีปืนอันนี้นะก็คือยิงแล้วคลิกขวาแล้วมันจะตูม ได้นะครับโอเค โอ้ ready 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 โอเคครับมาแล้วนะครับ เยี่ยมเฮ้ย เอาไปกินครับเอาไปกิน โอ้โหโอ้โห medic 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 ยังรอดตัวนะ ยังรอดอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปกิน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  นะครับทางที่แต่ว่าในโหมด robot นี้ก็ผมแนะนำให้เล่น Pyro นะแล้วก็ บวก Q on heal เยอะๆนะครับ แล้วคุณก็จะได้ เงินและเลือดที่มหาศาลเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โหระเบิดตูมครับท่าน เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับช่างมันนะ Demoman ก็ได้ตังค์ก็ใช่ว่าจะน้อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกินเอาไปกินไม่โอ้ยแต่ว่า Demoman นี่มันข้อเสียเยอะนะข้อเสียเยอะเกินไปนะแต่ผมก็จะเล่นให้ดู <laughs> ก็ผมล็อก Sentry Blaster อย่า อุ้ย โอ้ยอย่า อุ้ยอุ้ยตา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 ย โอเคแล้วเก็บ สักหน่อยนะเดี๋ยวตาย นะครับเรื่องเพื่อนนี่ไม่ต้องเฮ้ย โหแย่แล้วมันไปแล้วครับ โอ้โห ยังได้อยู่ครับ ยังเล่นได้ยังชนะอยู่นะครับก็ ยังล็อกอยู่นะครับ อัพอันนี้ กับ อันนี้โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็อัพ ไอ้ลูกกระสุนอันนี้ให้มากขึ้นนะ โอเคครับอันนี้ก็คือเครื่องวัดของ Engineer เนี่ยจะคิดมากนะครับ โอเคนะก็ เดี๋ยวนะมันจะมาทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยว นะเดี๋ยวผมก็ชอบเลยตอนวาร์ปเครื่อง Engineer แล้วมันจะมีอย่างเงี้ยโอ้หายไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคนะถ้างั้นก็ อุ้ย นะครับ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะไปเล่นเองนะครับ นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับบายจ้าอี จะดีหรือเปล่าวะ จะจบเลยดีป่ะวะ จบก็จบครับโอเคครับ เดี๋ยว part 2ก็จะมาอัดต่อให้ดูมั้ง ไม่จบดีกว่าครับอัดไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยมีคนไทยด้วยนะครับเดี๋ยวถามก่อนนะ มี คนไทย นะครับ นั่นมันยังบักอยู่เล็กน้อยนะ คนไทย อะ มีไหม อะครับ เฮ้ย จะตัดคอเพื่อนกันละ เนี่ยผมอยากได้มั่งอะโอเคครับมันมาแล้วนะครับผมก็ยังไม่จบดีกว่านะครับ แต่มันไม่ได้ดูเนี่ย จนกว่าจะจบแล้วครับ โอ้ นะครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วตัวแบกระเบิดมาแล้ว ไม่ได้นะครับเราต้องยิงไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดนะครับ อุ้ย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 อยู่ใกล้ๆ sentry ไว้เป็นดีที่สุดนะครับ เฮ้ย โอ้โหเป็นไงครับ robot แม่งเถื่อนมาก นะครับเราอย่าสนใจคนอื่นนะครับ โคตรไก่ อู Demoman มา ตายคนแรก Engineer ก็ตายด้วย โอเคครับเวลาเกิดก็จะอยู่ข้างบนนะ เคลียร์ไปเลยครับ sentry วาปิงปองแก้วเฮ้ยไม่ไม่โอ้โห มันโหดมากนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณตายแล้วคุณก็สามารถกด F5 เพื่อเอารูปของตัวเองไปประจานได้นะ ก็แล้วแต่นะ เฮ้ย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  จะเอาเหรอโอ้โหมาแล้วมาแล้ว ไม่ อ้อตายเลยนะครับใช่ครับ ในโหมดนี้ ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะนอกจากจะมี medic นะครับ ตาย Engineer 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 โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ Demoman ก็โหดโหดโหดเถื่อนๆร็อกๆดีนะครับ โอเคนะครับ ก็เลยเนี่ยโปร เล่นได้ อันนี้ โอเคเหลือ50 บาทเนี่ย บวกไม่ได้แล้วนะเพราะใช่เดี๋ยวผมจะใส่ cursor ตรงกลางไว้ให้ดูนะ เนี่ยข้อดีของDemoman นะผมชอบมากเลยนะ ครับยิงปืนนี้ไปนะเฮ้ยโอ้โหโคตรสูงครับ แต่เขาเสียคือตกลงมาแล้วใกล้ตายแล้ว เจ็บโอ้โหทีม5ไปแบบ อย่างล็อกแบบ ล็อกจริงๆเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมว่าไปผมขี้เกียจเดิน โอเคเนี่ยก็มากันถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมบอกโคตรเท่ ปีมันเหมือนกับผมแบบมันเหมือนกับว่าผมเป็นเทพอะไรแบบอย่างนั้นอะ โคตรเทพนะครับก็ กด F4 เพื่อพร้อมนะ เฮ้ย ช้าละ ไม่เป็นไรนะเราก็ตีได้นะ มันจะระเบิดเปล่าวะ คือไปบนนั้นฟุตดา แอะ Medic Medic heal ก่อน Medic ครับฮิวหน่อย Medic โห Medic ทำอะไรอยู่อ่ะ ได้ยิน dispenser ข้างบนเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไม่อยากเด้ง เด้งไปแล้วตายนี่แหละ มาแล้ว นี่มีทีมผมโอ้ เกือบตาย ครับยิงไปก่อนเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเล่น snipe แล้วยิงนี้ไม่ได้นะมันจะแบบเปิดเกาะเอาไว้นะ คุณจะไม่สามารถยิงได้นะ โคตรล็อก หู sentry โอ้โห Demoman มาก็ดับแบบ นะใครที่คิดจะเล่น Engineer แล้วก็ไปยืนตีให้นะไม่ได้นะ มันก็จะตี นั่นเนี่ยป้อมแตก ไปแล้วนะ อย่าคิดแหละมันไม่ดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุกตุกตุก ปตตา ไม่เอือตายนะก็อย่างที่เห็นนะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะมันจะเกินเวลาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ยัง มาดูตอนผมแพ้กันดีกว่านะ เนี่ยตอนแพ้นะก็คือเราต้องการไม่ให้ อุ้ยใครยิงวะต้องการไม่ให้ พวกหุ่นยนต์เนี่ยมันเอาปืนมาเอาระเบิดมาใส่ได้นะ เนี่ยอันนี้ก็ขวดนี้ไว้เพิ่มเลือดมั้งไม่รู้เหมือนกันครับมันก็อะไรสักอย่างนะผมอ่านไม่ออกนะ โอเคนะครับผม เราจะขอบวก damage หน่อยครับ damage กับ speed โอเค นับบวกแค่นี้แล้วเราก็จะใช้ปืนนี้ตลอดนะ แคบเราขี้เกียจเดินมาเองนะเราอยู่อย่างนี้แหละ มาให้ไป เผา จะ อะไรอ่ะโอ้โหนายทำอย่างนี้ได้ยังไง เผาฮ่าฮ่า อะไรอ่ะโอ้ นะ กด S4 เพื่อพร้อมนะไม่ผมต้องได้ไปผมให้ไปหรอกผมต้องได้ไปก่อนเว้ยผมไม่ไป เฮ้ยจะเอาเหรอ จะเอาเหรอไม่ อุ้ยผมต้องได้ไปคนต่อไปเยี่ยม โอเคครับมันจะมาทางนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยอู้ shit โอเคครับ แค่นี้แหละ มันจะยิงทำไมวะน่าเปลืองกระสุน นะครับก็โอเคเก็บไปสักหน่อย ผมก็เพิ่ม แม็กกระสุนเอ้ยไม่ใช่แม็กสิ ความเร็วการยิงกับการความเร็วการ reload เนี่ย มันก็จะล็อกๆเล็กน้อยเนี่ยอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะผมขึ้นไม่ได้ เฮ้ย heavy คนนึงกดดิ เฮ้ย Stalker กดแล้วนะครับ กดสิครับ เนี่ย 3 2 1 start นะครับนั่นไงครับคนถือระเบิดนะ ไอหุ่นยนต์ถือระเบิดนะ มันโดดลงมาแล้วครับ มาแล้ว โคตรเยอะครับ